โอเคครับฝากทุกคนด้วยนะครับผมเป็นแมนนี่ครับนะครับผมในเกมของ Minecraft Pixelmon นั่นเองครับผมใน Pixelmon ของ STC นั่นเอง ผมก็ยังอยู่คนเดียวเหมือนเดิม step เดิมคือแป๊กตรงนี้แป๊กแหลกมากๆคือแบบรอของ <laughs> คือแบบคือต้องทำไม่ได้รอของฮะ รอของอย่างเดียวคือตอนนี้คือแบบ หน้าที่การรอของครับผมก็ งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดใช้คัดเนาะคือตรงนี้มันแหลกไม่ไหวมากโอเคเรา เดี๋ยวขออนุญาตตัดไปตอนที่แบบหาที่สร้างบ้านได้แล้วหาที่นู่นที่นี่ได้แล้วเดี๋ยวกลับมาอีกที ระบบไปเอาเดี๋ยวตัดก่อนกลับมาเพราะคนมันเยอะมากๆเลยดูดิคนจัดเยอะเดี๋ยวมันได้รับกันไม่หมดหรอกนะเดี๋ยวค่อยมาทยอยได้รับชื่อของแต่ละคนดีกว่า ไปแหละเดี๋ยวตัดกับคลิปนี้มันจะยาวไปแล้ว ตัดก่อนเราของแป๊บนึงโอเคเรากลับมากันแล้วนะครับผม เมื่อกี้แบบอ้อย ไกลมาก <laughs> แม่งจังแรงเลยเมื่อกี้โอเคครับโอ้ขอเล่นแป๊บนึงนะเสียงเกมเบาไปไหม เบาแหละน่าจะปรับไม่เบา ปรับสักประมาณ ไม่รู้เสียงดังไปไหมปรับพอดีแล้วกัน นะครับผมโอเคไปเราจะเดินทางต่อครับ ผมจะไม่พยายามวิ่งนะ ส่วนถ้าถามผมว่าแล้วพิกเซมอนอันเก่าที่ผมจะเล่นจะก็น่าจะเล่นต่อมั้ง งานนี้แบบก็มีสองพิกเซมอนน่าจะเป็นอันนี้หลักเลยเนาะ ส่วนคลิปก็ นั่นแหละลงช้าเหมือนเดิม แต่ก็นะก็จะมีซีรีส์ใหม่อย่างเช่นซีรีส์เอาชีวิตรอดพิกเซมอนในเซิร์ฟ STC นั่นเอง นะ300แล้ว อะไรเงี้ยคนก็เยอะนี่ครับรายชื่อตามนี้ครับผมสามารถไป search ดูได้ คือมันเยอะจริงๆฮะทางนี้แบบมัน20 15 15กว่าคนเนาะ ส่วน STC Season STC Server Season 2ก็เดี๋ยวก็มานะเดือนหน้าใช่ไม่ใช่เดือนหน้า ก็ประมาณช่วงกลางๆเดือนเนาะก็จะซีซั่น2ก็จะมาแล้วผมก็จะอัดเหมือนเดิม step เดิมผม นะเดี๋ยวเราเดินทางไปก่อน นี่ครับเขาก็แจกอาหารเป็นอาหารกับโปเกบอลเนาะอย่างละ20ลูก แค่เอาไว้จับโปเกมอนกับอาหารก็เดินกินเดินนำทางได้หมด ระหว่างทางนี้ผมก็จะพยายาม โอเคส่วนของก็อู้เทรนเนอร์นี่ใช่เทรนเนอร์ใช่ไหม มุกติวเตอร์เออใช่นี่มีมุกติวเตอร์ด้วยแฮะ เออใช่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 เดี๋ยวเรามาเรียนท่าไปด้วยกัน นี่ก็ยังเป็นเทรนเนอร์อูเวอร์40เลย อย่าหืออย่าอือดีกว่า เดี๋ยวขออนุญาตเดินทางหาที่ตั้งบ้านก่อน เดี๋ยว โอเคงั้นก็ EP ที่เท่าไหร่ EP ที่1เหมือนเดิมเนาะ EP ที่1ตอน EP ที่0แหละแล้วก็ EP ที่1คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปพวกแบบ ปีใหม่ใช่ปีใหม่เริ่มต้นปีใหม่เริ่มต้นปีแล้วก็คลิป Pixelmon กันเลยว้าว อะไรครับเนี่ย ลุงช้างน่าจะไม่โหลด ไอ้ตรงนี้คืออะไร คืออะไรลูกไม้ตกเก็บแป๊บ นะฮะเก็บก่อน โอ้ย เออนี่คืออะไร มีแรคอยอย่างนี้แล้ว มันตายอยู่ไหนเนี่ย ไปฮะเฮ้ยมันลงไม่ได้ทุกคนนี่ เฮ้ยแป๊บนึง เฮ้ย เฮ้ยมันลงไม่ได้ทุกคนเอออยู่มาแล้ว โอ้มีกล่อง ว้าวมีกล่องมีของ เย่ โอ้ยแหลคอยอย่าพึ่ง เอื้อเอื้อไม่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 เอื้อเรียบร้อยครับเตรียมตัวหาโปเกมอนเซ็นเตอร์เลย เก็บแบบโอ้มีได้สีมูมาเลยฮะ สุดยอด เราไม่มาปล้นแล้ว ไม่รู้ว่ามอนกูตายแล้วครับท่าน อะไรมาอู้ได้ ทำมั่งทำมิ่งบอลนู่น เฮ้ยมันติดอะไรเนี่ย ติดแล้วคอยเหรอ เฮ้ยแล้วคอยออกก่อน เฮ้ยออกมาก่อน โอเค อุ้ย เดินมุ่งหน้าตรงไปเรื่อยๆฮะ โอ้ย ฮะมอนตายฮะเรียบร้อยฮะเตรียมหาโปเกมอนเซ็นเตอร์เลย โอเค เดี๋ยวอู้อะไร spear ใช่ไหมคือ spear ใช่ไหมใช่จริงเลย Mega Spear โอ้เกิดนี่เชียว ไอ้หมู่บ้าน หน้าแวะหน้าเวทนา ไม่ใช่หน้าแวะใช่นี่ไงพวกมันน่าจะมีโปเกมอนเซ็นเตอร์แถวนี้ ก็ ซัดให้หมดซะ หรือปกตินิ่งๆซะทีนี้อาจจะนานนิดหนึ่งเนาะ นานแหละไม่ใช่มันนิดหนึ่งมันนานเลยแหละ ที่ตรงนี้มีอะไร ดีให้โอ๊ย
อืม
เรียบร้อยแล้วครับ บ้าน NPC เนาะโอเคเดี๋ยวเรารักษาก่อนเดี๋ยว ก็ รักษาก่อนเนี่ยไอ้ น่าขุดเยอะมากเลย เดี๋ยวค่อยกลับมาขุดเดี๋ยว น่าขุดมากเลยในช่วงฟรีๆมันก็น่าขุด เนี่ยบอกว้าว เหมาฮะหมู่บ้านที่เจอคนแรกต้องเหมาสิฮะ เหมาเรียบร้อย เอ้ยฟูสกิน โว้ยโอ้โหเฟล50ตัวดูรังเลย ด่วนเลยถึงเราจะนะพลาด แต่เราไม่เวล5จริงๆโอเคเดี๋ยวเราหาที่สร้างบ้านไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยว โว้ยไป โอเคเดี๋ยวขออนุญาต ไงดีเดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวมาดูที่สร้างบ้านผมแล้วกันเนาะขออนุญาตปิดคลิปก่อนเลยกันครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Like กดแชร์กดไลค์แล้วกดปุ่มกระดิ่งผมด้วยครับกับ Minecraft Pixelmon STC Pixelmon นั่นเองครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับผมแล้วเจอกัน บ๊ายบายมีคลิปหน้าครับผม
Your head and then you'll fly, fly, Phoenix fly. It's time for a new empire. Go bury your demons and tear down the ceiling. Phoenix fly.